สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับผม ผมเป็นผู้ป่วยหมอนรองกระดูกหลังทับเส้น อดีตดีกว่านะครับ อดีตผู้ป่วยหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ แล้วก็ เป็นถึงขั้นโคม่าเลยท่านผู้ชม โคม่าแค่ไหนอะ ขาลีบไปข้างอะแล้วก็นอนติดเตียงครับสี่เดือนนะครับ ทรมานมาก นอนติดเตียงอย่างเดียวก็น่าจะอยู่ได้ แต่คราวนี้ มันนอนติดเตียงด้วยแล้วมันก็มีอาการปวดอย่างทรมานด้วยครับขยับซ้ายปวดขยับขวาปวดปวดหมด หายใจเข้าก็ปวดหายใจออกก็ปวดครับ ปวดแบบไหน ปวดแบบว่าทนไม่ได้ครับท่านผู้ชมเคยปวดฟันกรามไหมปวดแบบโอ้โหทรมานหงุดหงิดมากเลยอะ อาการปวดประมาณนั้นแต่มันย้ายครับ มันย้ายไปไว้ที่หลังกับขาครับ ที่สะโพกกับขามันย้ายไปตรงนั้นมันเลยมีความปวดที่ใหญ่กว่านะครับซึ่งมันก็ทนไม่ได้ครับ ฉีดมอร์ฟีนก็แล้วอะไรก็แล้วก็เอาไม่อยู่ครับนอนร้องไห้ครับทรมาน ไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปครับในตอนนั้นนะครับโอ้ คานกินข้าวคานเข้าห้องน้ำ บางทีคานคานกินข้าวอยู่เนี่ยกินข้าวอยู่นะคานอยู่นะ ต้องรีบคายข้าวออกจากปากครับเพราะอะไรมันปวดครับท่านผู้ชมปวดจนกลืนข้าวไม่ได้ลองนึกดูสิครับต้องรีบคายออกมาเพราะว่าความปวดมันทรมานมากนะครับ สรุปก็คือเหมือนมันตกนรกทั้งเป็นครับใครที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับเหมือนตกนรกทั้งเป็นซึ่งผมเป็นผู้ป่วยขั้นโคม่านะครับแต่ผมหายแล้วครับ ปัจจุบันผมหายแล้วครับผมสามารถเดินไปไหนมาไหนได้ยกของหนักได้ทำงานได้เล่นกีฬาได้ทำอะไรได้หมดเลยครับ หายได้ยังไง หายด้วยท่าบำบัดที่ผมจะสอนท่านผู้ชมดังต่อไปนี้แหละครับผมทำอยู่ประมาณโอ้โหหลายเดือนครับ ทำอยู่ประมาณ หกเจ็ด เดือนหายนะครับแต่กว่าจะหายขาดเป็นแบบนี้ได้ก็เป็นปีเอาแย่เหมือนกันนะครับ ผมไม่สนว่ามันจะนานแค่ไหนถึงจะหายอะ แต่ผมใจที่ว่าผมสนใจที่ว่ามันหาย คือปลายทางหายแน่นอนหายเมื่อไหร่ช่างมันแต่ผมขอให้ผมหาย หายทรมานจากไอ้โรคบัดซบนี่นะฮะหมอนรองกระดูกหลังทับเส้น ผมเปลี่ยนชื่อให้เลยครับเป็นหมอนรองนรกทับเส้นใครไม่เป็นไม่รู้ นะครับคนที่เป็นเท่านั้นถึงจะรู้ครับว่าความเจ็บปวดทรมานแสนสาหัสนั้นมันเป็นยังไงนะครับ จิตตก กังวลครับ เอาละวันนี้นะครับผมจะมาสอนท่านผู้ชมครับให้รักษาตัวเองอยู่ที่บ้านรักษาตัวเองได้เลยหายแน่นอนหายเหมือนผมหายเหมือนหลายๆคนที่ดูคลิปผมอยู่ ถ้าท่านผู้ชมยังไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมลองอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปผมก่อนก็ได้ครับจะมีท่านผู้ชมหลายท่านเลยครับที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหาย เข้ามาลงคอมเมนต์ให้ครับเพื่อท่านผู้ชมนั้นตัดสินใจในการทำตามผม ดีไหมครับโคตรดีเลยนะต่อไปนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องกินยาไม่ต้องเดินทางไปรักษาที่ไหนไกลๆต่อไปแล้วนะครับท่านผู้ชมทำท่าผมมันจะลดอาการปวดนอนหลับสบายเดินได้ไกลขึ้นทำสำเร็จเมื่อไหร่หายกลับมีชีวิตใหม่เหมือนเดิมอ่าโอเคไหมโอเค ผมจะสอนท่านผู้ชมทำก่อนเลยแล้วผมจะเล่ารายละเอียดทีหลังว่าทำไมอะทำไมเราต้องทำท่าพวกนี้มันถึงหายแต่ตอนนี้ดูก่อนเลย ใครที่นอนติดเตียงนะครับ ใครที่นอนติดเตียงนะครับดูท่านี้ครับผมให้ดูก่อนนะครับท่านอนห้าท่าแล้วต่อด้วยท่ารักษาท่ารักษาคือท่ายืนครับฟังไม่ผิดครับท่านอนห้าท่าคือท่า รักษาผู้ป่วยที่นอนติดเตียงให้ลุกขึ้นมายืนได้ นะครับ แล้วจากนั้น ท่ายืนครับคือท่ารักษา ถามว่าท่านอนมีคนทำหายไหมก็มีครับอ่ะไปชมท่านอนก่อน เอาละครับนี่คือท่านอนทำนะครับท่านผู้ชมนะครับมันจะมีห้าท่านะครับ จะเริ่มจากท่าที่หนึ่งก่อนนะครับ ท่าที่หนึ่งครับชันศอกขึ้นมาแบบนี้ครับ อ่าชันศอกนี้ค้างไว้ครับ ประมาณสามสิบวินาทีนะครับมันจะมีอาการปวดหลังหน่อยนะครับปวดเสียวหลังนะครับ อย่าเกร็งนะครับค้างไว้ประมาณสามสิบวินาทีนับหนึ่งถึงสามสิบ มากกว่านี้ก็ได้นะครับท่าที่หนึ่งนะครับง่ายๆนะครับ เอาละครับคราวนี้ท่าที่สองเนี่ยครับ ท่าที่สองเนี่ยให้เราเอามือประมาณนี้ครับณประมาณศีรษะนะครับแล้วก็ดันตัวเองขึ้นครับสะดือเลยพื้นเล็กน้อยนะครับให้สะดือเลยพื้นเล็กน้อยค้างไว้สามสิบวินะครับท่านี้จะทรมานมากนะครับ ถ้าใครทำไม่ไหวก็ข้ามไปก่อนก็ได้ครับหรือถ้าทำไหวก็ดีมากๆนะครับท่าที่สองนะครับ จะปวดมากนะจะสั่นเลยอย่ากั้นลมหายใจนะครับ ถ้าใครทนไม่ไหวก็ข้ามไปก่อนได้นะครับอ้าว แต่พยายามทำให้ครบจะดีนะครับ อ้าวท่าที่สามครับ ท่าที่สามนี่คนทำหายเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชม ให้เราตั้งเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งนะครับ ข้างไหนเอาไปไขว้นะครับก็พับเพียบลงไปครับแล้วก็เขย่า เขย่าให้เข่าพยายามติดพื้นมากๆนะครับเขย่าไม่ไหวใช้มือช่วยเขย่านะครับ สามสิบครั้งครับท่านผู้ชมให้ได้สามสิบครั้ง อ่าพอครบสามสิบก็พอนะครับอ้าวต่อไปอีกข้างหนึ่งนะครับตั้งเข่านะครับข้างไหนไขว้นะครับก็พับเพียบลงไปนะครับแล้วเขย่าให้ได้สามสิบครั้งนะครับเวลาเขย่าอ่ะมันจะตึงตรงนี้นะครับ มันจะตึงมากๆถ้าใครทำดังกรึบได้จะโล่งเลยนะครับหลายๆคนทำท่านี้แล้วหายได้นะครับ สามสิบครั้งนะครับพอครบก็พอนะครับอ้าวท่าที่สี่ครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับไปนอนชิดเตียงถ้าเตียงไม่มีเอาเก้าอี้มาครับแล้วก็เอาขาพาด ให้มันชิดตรงนี้นะครับ ใช้นิ้วนะครับชิดติดกันนะครับแล้วก็ดันหน้าขานะครับ ดันค้างครับหนึ่งสองสามดันอย่ากั้นลมนะครับดันค้างไว้อย่ากั้นลมหายใจนะครับ สามสิบวินาทีครับดันค้างไว้ให้กระดูกสันหลังมันยืดนะครับ อ่าพอครบสามสิบวิก็พอนะครับอืมนี่ก็คือท่าที่สี่นะครับ อ้าวต่อไปท่าที่ห้านะครับท่าสุดท้ายละ ให้ท่านผู้ชมนะครับนั่งบนส้น นะครับนั่งบนส้นแล้วใช้นิ้วชิดติดกันแบบเมื่อกี้หันเข้าหากันนะครับ เอาไว้ที่เดิมครับคือเอาสันในมือไว้ที่ขอบเกงในใช้อุ้งมือดันหน้าขาอ่อนๆนะครับแรกๆจะเจ็บหน่อยนะครับ ดันครับให้แขนสองข้างตรงแนบลำตัวเห็นไหมแขนสองข้างตรงแนบลำตัวหลังแอนนะครับยกก้นขึ้นมาจากส้นครับ แล้วโยกไปข้างหน้าครับสามสิบครั้งนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเวลาโยกก็ผลักแขนลงไปข้างล่างด้วยนะครับเวลาโยกผลักแขนด้านล่างด้วยผลักแขนด้านล่างด้วยนะครับ พยายามทำให้หลังแอนๆนะครับอย่างเงี้ยครับโยกไป สามสิบครั้งนะครับ อ่าโยกให้ได้สามสิบครั้งนะครับแขนต้องตรงนะอย่าแขนงอนะครับโยกไป พอครบสามสิบครั้งก็พอครับ อ่าแค่นี้ครับห้าท่า ทำห้าท่าครบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะโล่งนะครับสำหรับผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเหมาะมากใครที่ไม่ติดเตียงทำได้ไหมทำได้นะครับพยายามทำให้ครบนะครับห้าท่านะถ้าท่าไหนไม่ไหวก็ข้ามไปนะครับโอเคครับนี่คือท่านอนทำนะครับ อ่านั่นแหละครับท่านอนทำนะครับท่านผู้ชมเห็นไปแล้วนะครับทำตามเลยครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสี่เวลาทำทุกวันครับเดี๋ยวมันค่อยๆดีขึ้นคนที่นอนติดเตียงอดทนกัดฟันสู้ผมรู้มันเจ็บมันทดมันปวดมันทรมานผมรู้ แต่ท่านผู้ชมอยากเป็นอย่างนี้ไปตลอดชีวิตไหมไม่อยากเนาะเพราะนั้นต้องสู้กับมันครับเอาให้หายให้ได้เอาให้ยืนให้ได้พอท่านผู้ชมยืนขึ้นได้เสร็จปุ๊บทำท่ายืนทำทำท่ายืนทำแล้วท่านผู้ชมจะหายอ่ะมาดูท่ายืนทำกัน เป้าหมายของการทำท่ายืนทำนั้นคือท่านผู้ชมจะต้องทำให้เกิดเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนดังกรึบให้ได้ ถ้ามันดังกรึบเมื่อไหร่ท่านผู้ชมจะเบาและก็จะหายในที่สุด ซึ่งมันอาจจะยากหน่อยแต่มันก็ ไม่ถึงกับว่าทำไม่ได้มันต้องทำได้นะครับใครที่ทำอยู่นะครับ ผมขอแสดงความดีใจด้วยนะที่เข้ามาเจอนะครับอ้าวมาดูท่ายืนทำก่อนนะครับ ท่ายืนทำครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะฮะใครทำสำเร็จจะต้องมีเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนดังกรึบนะครับ ถ้ายืนทำนะครับให้ท่านผู้ชมยืนนะครับอ้าขา สี่สิบห้า องศาแบบนี้นะครับยืนอย่างมั่นคงนะครับจากนั้นให้ใช้นิ้วมือครับ ชิดติดกันแบบนี้ครับแล้วหันเข้าหากันนะครับอย่าหันออกนะครับหันเข้าหากันอย่างนี้นะครับเลื่อนลงมาครับให้สันในมือนั้นอยู่ที่ขอบกางเกงในทั้งสองข้างนะครับจากนั้นให้เอามือขยุ้มกางเกงไว้ครับเอามือขยุ้มกางเกงไว้กันลื่นกันลื่นนะครับอย่าลืมนะครับว่าสันในมือเนี่ยอยู่ที่ขอบกางเกงในหรือง่ามขาทั้งสองข้างเอามือกำกางเกงไว้กันลื่นนะครับจากนั้นย่อเข่าลงไปครับแล้วก็ดันแขนทั้งสองข้างให้ตรง เห็นไหมครับย่อเข่าลงไปจากนั้นก็ก้มครับแล้วเข่าตึงเข่าก็จะตึงทั้งสองข้างแล้วนะครับ พอเข่าตึงทั้งสองข้างให้ทำการโยกครับสามสิบครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เวลาท่านผู้ชมโยกลงไปให้ท่านผู้ชมผลักแขนด้านหลังด้วยนะครับ เวลาท่านผู้ชมโยกลงไปให้ผลักแขนด้านหลังด้วยนะครับ เพื่อให้กระดูกสันหลังนั้นมันจัดเรียงใหม่ให้มันยืดออกจากกันครับถ้ามันยืดออกจากกันและจัดเรียงใหม่มันจะมีเสียงกระดูกสันหลังดังกรึบ ถ้ามันดังกรึบเมื่อไหร่โล่งครับแล้วท่านผู้ชมจะหายเอาดูอีกครั้งนะครับ เอามือขยุ้มกางเกงไว้นะครับย่อเข่าลงไปดันแขนทั้งสองข้างให้แนบลำตัวจากนั้นก้มเข่าตึงโยกให้ได้สามสิบครั้งนะครับ นับไปครับเวลาโยกอย่าลืมนะครับอันนี้สำคัญเลยฟังให้ดีนะครับ อย่ากั้นลมหายใจ อย่ากั้นลมหรืออย่าเกร็งครับโยกครับให้กระดูกมันหลวมๆให้มันดังให้ได้นะครับโยกไปสามสิบครั้ง หลักสำคัญคือแขนทั้งสองข้างจะต้องตรงและแนบลำตัวนะครับแขนทั้งสองข้างจะต้องตรงและแนบลำตัวนะครับ เห็นแขนผมไหมครับตรงแล้วก็แนบลำตัวนะครับ อย่าให้งออย่างนี้นะครับอย่าอย่าทำอย่างนี้แล้วก็งออย่างนี้นะครับมันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับเพราะแขนมันจะไม่ไปดันนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมทำแบบนี้แล้วแขนดันเนี่ยมันก็จะดันกระดูกออก เพราะฉะนั้นแขนจะต้องตรงทั้งสองข้างนะครับสามสิบครั้งนะครับ ดูอีกทีนะครับ เห็นไหมครับแขนสองข้างต้องตรงนะครับแล้วโยกไปสามสิบครั้งครับดันกระดูกออกครับให้ดังกึบให้ได้นะครับ ถ้าดังกึบแล้วก็พอครับ พอครับดันปุ๊บย่อเข่าก็ดันตัวเองขึ้น ทำแบบนี้ครับทุกวัน เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนรอบละสามสิบครั้งทำทุกวันนะครับ ดังไม่ดังช่างมันทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยครับถ้าเกิดวันไหนกระดูกสันหลังท่านดังกรึบเมื่อไหร่ท่านก็หาย กระดูกจะแยกออกจากกันเดี๋ยวผมจะอธิบายกระดูกแยกออกจากกันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่คราวนี้การทำท่าของผมเนี่ยมันจะมีอุปสรรคครับท่านผู้ชม อุปสรรคอย่างแรกฟังให้ดีนะครับ ทำแล้วเจ็บครับ พอเริ่มต้นทำครั้งแรกมันจะเจ็บปวดมากเป็นสองเท่า หลายๆคนคงจะเข้าใจผิดว่ายิ่งทำยิ่งเจ็บไม่ใช่ละไม่ไหวยิ่งทำยิ่งเจ็บจะทำทำไมอ่ะใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันต้องเจ็บก่อนครับ ที่มันต้องเจ็บเพราะว่าแขนเรายังไม่ตรงครับ มันก็เลยยังไม่เข้าสู่กระบวนการรักษา เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ท่านผู้ชมจะเจอก็คือการเจ็บปวด มากขึ้นเป็นสองเท่าขอให้ท่านผู้ชมอดทนและฝ่าฟันความเจ็บปวดระยะเริ่มต้นไปให้ได้นะครับ แล้วฝึกให้แขนตรงให้ไวที่สุดนะครับ มันจะมีหลักอยู่สามข้อนะครับหนึ่งแขนต้องตรงสองอย่ากั้นลมหายใจสามให้ทำแรงๆดูสามข้อนี้ไว้ให้ดีๆนะครับและทำตามให้ได้นะครับ ข้อที่หนึ่งแขนต้องตรงหลายๆคนทำครั้งแรกแขนจะงออย่างนี้ครับแล้วก็ทำลงไปไม่ได้เพราะแขนเอาเข้าไปไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้ผ่านการฝึกแขนก็เลยงอเช่นเดียวกันผมก็งอในตอนแรกนะครับแล้วก็จะเจ็บจุดเจ็บคือกดไปตรงนี้ก็เจ็บตรงนี้ก็เจ็บข้อมือก็เจ็บข้อศอกก็เจ็บหน้าอกก็เจ็บเข่าก็เจ็บเอ็นร้อยหวายก็เจ็บเจ็บหมดเลยครับ นี่คือสิ่งที่ต้องเจอในตอนแรกนะครับ แล้วจะทำยังไงให้แขนตรงล่ะฟังให้ดีนะครับข้อหนึ่งแขนต้องตรงนะครับให้ท่านผู้ชมฝึกไปแบบนี้แหละครับฝึกทั้งงองอนี่แหละครับทำไปเลยครับสามสิบครั้ง ในระหว่างทำนั้นอย่ากั้นลมหายใจนะครับข้อสองเห็นไหมอย่ากั้นลมหายใจนะครับ ให้เพ่งไปที่แขนครับ ให้โฟกัสหรือเพ่งไปที่แขนนะครับเวลาทำนะครับว่าแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงนะครับคุณทำอย่างนี้ไปหนึ่งเดือนครับฝึกทุกวันนะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน ทนกับความเจ็บปวดให้ได้นะในเดือนที่สองแขนคุณจะตรงครับ คุณจะงออย่างนี้ก่อนครับตอนแรกคุณจะงอแบบนี้ก่อน แล้วคุณก็เพ่งไปที่แขนว่าแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรง พอคุณทำครบหนึ่งเดือนเมื่อไหร่แขนคุณจะตรงอัตโนมัติแบบนี้ครับ จะตรงแบบนี้เลยครับ แนบลำตัวแบบผมเลยพร้อมที่จะรักษาตัวเองแล้วเมื่อแขนตรงเพราะมันจะดันกระดูกออกใช่ไหมครับเราโยกเราก็ผลักแขนไปด้านหลังเราโยกก็เราก็ผลักแขนด้านหลังแล้วก็อย่ากั้นลมหายใจเห็นไหมเราก็ได้แล้วครับข้อหนึ่งข้อสอง ข้อหนึ่งแขนต้องตรงได้แล้วหนึ่งเดือนฝึกจนแขนตรงข้อสองอย่ากั้นลมหายใจฝึกไว้ครับเมื่อเกิดอาการเจ็บปวดมนุษย์เราจะเกร็งครับ โดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเราอย่าเกร็งเพราะถ้าเกิดคุณเกร็งเมื่อไหร่กระดูกมันจะไม่ลั่นครับ คุณต้องห้ามเกร็งแขนตรงพร้อมที่จะดันกระดูกออกแล้วสองไม่กั้นลมหายใจพร้อมที่จะให้กระดูกลั่นแล้ว ถ้าเกิดผมเกร็งนะผมดูนิ้วผมนะผมเกร็งไว้นะผมดึงนะไม่ดังนะหักไงก็ไม่ดังผมเกร็งแต่ถ้าผมไม่เกร็งครับ ดังไหมหลักการเดียวกันครับอย่าเกร็งอย่ากั้นมันถึงจะดังโอเคไหมครับข้อหนึ่งข้อสอง ข้อสุดท้ายครับข้อที่สามทำแรงๆ ไอ้ตรงนี้สำคัญ ถ้าทำแรงไม่ถึงมันจะไม่ดันมันจะไม่ดัง แต่ก่อนที่เราจะทำแรงๆข้อสามนั้นให้เรามั่นใจก่อนครับว่าแขนเราต้องตรง และเราไม่กั้นลมหายใจแล้วเราจึงทำข้อสามให้แรงๆเพราะฉะนั้นข้อสามเก็บไว้ทำในเดือนที่สองครับหรือเดือนที่สามเดือนแรกฝึกก่อนครับ ฝึกแขนตรงฝึกไม่กั้นลมหายใจถ้าคุณฝึกสองข้อนี้ผ่านเมื่อไหร่ คุณค่อยทำแรงๆในเดือนที่สามอ่ะทำแรงๆแค่ไหนดูครับ แล้วก็จะโยกอย่างนี้ครับแต่เพิ่มแรงเข้าไปครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอย่างนี้เลยครับเหมือนทหารเลยไม่ต้องกลัวหลุดไม่ต้องกลัวเจ็บไม่ต้องกลัวหลุดไม่ต้องกลัวเจ็บไม่หลุด เจ็บไหมเจ็บแน่ยังไงก็เจ็บเพราะคุณต้องสู้กับมัน มันไม่มีอะไรจะเสียครับชีวิตมันต้องสู้ครับ คุณจะปล่อยคุณทรมานอย่างนี้ไปตลอดกาลจนกว่าคุณจะลาจากโลกนี้ไปเหรอ จะให้ความเจ็บปวดมันอยู่กับคุณไปตลอดกาลนะไม่นะ คุณต้องสู้กับมันครับแล้วคุณกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี เพราะฉะนั้นต้องสู้นะครับเจ็บก็ต้องทนต้องสู้นะครับ อย่าท้อนะครับ เอาละ คราวนี้ ท่าทั้งหมดที่ผมสอน ทำไมต้องทำ ทำแล้วมันจะเกิดอะไร มันก็จะหายสิครับหายทรมานจากไอ้โรคบ้านี่นะครับผมจะอธิบายชัดๆฟังให้ดีๆนะครับฟังให้ดีนะครับ หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นอาการนะครับปวดสะโพกร้าวลงขาชาฝ่าเท้า ปล่อยนานเข้าเดินไม่ได้เดินเอียงขาลีบ ยิ่งนานเข้าไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรยิ่งหนักไปใหญ่เดินไม่ได้ต้องนั่งอย่างเดียว พอปวดหลังเดินไม่ได้ต้องนั่งอย่างเดียวนะครับหนักเข้าหนักเข้านั่งไม่ได้เขาปวดหลังเหมือนกันปวดสะโพกลงขาชาฝ่าเท้าจึงต้องนอน จึงจะรู้สึกดีท้ายที่สุดนอนติดเตียงเหมือนผมเพราะลุกขึ้นมานั่งไม่ได้ เพราะอะไรเพราะไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรอะไรทำให้เกิดทำให้เป็นมากขึ้นมากขึ้น ฟังให้ดีนะครับ นี่คืออาการของมันนะครับนี่คืออาการของมัน ทรมานแสนสาหัสทรมานแสนสาหัสนะครับปวดสะโพกร้าวลงขานะครับ คราวนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงฟังให้ดีนะครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับคือหมอนรองกระดูกคนเรามีหลายข้อนะครับข้างหลังแต่ละข้อนะมีหมอนรองไว้เป็นวุ้นนะครับ เพื่อให้กระดูกสันหลังเรานั้นไม่ชนกัน และโค้งงอได้เพราะฉะนั้นวุ้นตัวนี้โคตรสำคัญอย่าได้ทำลายอย่าได้เฉือนอย่าได้ทำมันออกไปนะครับ รักษามันไว้ให้ดีนะครับวุ้นตัวนี้นะครับ คราวนี้มันมักจะไหลออกมาครับมันมักจะไหลออกมา เดี๋ยวผมจะบอกให้มันไหลเพราะอะไรนะครับแต่มันไหลออกมาครับไหลมีสองแบบนะครับหนึ่งแบบปิ้นรักษาง่ายถ้าแบบปิ้นรักษาง่ายเลยทำท่าผมประมาณเดือนเดียวหายไม่ต้องกินยาไม่ต้องไปรักษาที่ไหน ทำท่าผมเดือนเดียวหายถ้าคนที่เป็นแบบปิ้นนะครับ ไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ปุ๊บเห็นเลยอุ้ยปิ้นมันแค่มิลเดียวเองไอ้ตรงมิลนั่นแหละไปโดนเส้นเลือดเส้นประสาท เอาเริ่มสงสัยแล้วพอไปโดนเส้นเลือดเส้นประสาทเกิดอะไรขึ้น ไอ้ตรงที่ปิ้นนะ กรณีแรกนะ พอไปโดนเส้นเลือดเส้นประสาทเกิดอะไรขึ้นโดนเส้นประสาทจะมีอาการปวดระคายเคืองแบบนี้แหละ แต่จะไม่มากเท่าไหร่จะเริ่มปวดหลังปวดสะโพกร้าวลงขา เพราะโดนเส้นประสาท ระคายเคืองไปเป็นให้หายกินยาก็หายแล้วก็กลับมาเป็นอีกกินยาหายกลับมาเป็นอีกกินยาหายกลับมาเป็นอีกมันจะเป็นอย่างนี้คนที่ปิ้นนะ แต่ในขณะเดียวกันที่มันโดนเส้นประสาทมันก็โดนเส้นเลือดด้วย พอโดนเส้นเลือดเกิดอะไรขึ้นเลือดไปเลี้ยงขาน้อยครับพอเลือดไปเลี้ยงขาน้อยจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะทำให้ขาคุณชาครับเกิดอาการชายิบยิบยิบเฮ้ยเป็นไรวะขาชาไม่หายสักทีวะขาชาเท้าชาเป็นไรวะ เพราะมันไปโดนเส้นเลือดครับนี่กรณีที่ปิ้นรักษาง่ายครับพอคุณทำท่าผมนะครับประมาณเดือนเดียวครับที่มันปิ้นออกมาเนี่ยนะ พอคุณทำท่าผมว่ากระดูกสันหลังมันจะอ้าออกครับกรึบพอมันอ้าออกปุ๊บหมอนรองกระดูกจะไหลกลับที่เดิมครับซึบ พอมันไหลกลับที่เดิมมันก็จะคลายเส้นเลือดเส้นประสาทหายเลยครับอันนี้หลักการง่ายๆเลยนะครับ คราวนี้มาดูกรณีที่สองนะครับมันมักจะปิ้นออกไปอย่างนี้เอ้ยไหลออกไปทั้งยวงครับคนที่เป็นหนักอย่างผมนะเขาเรียกไหลออกไปทั้งยวง ถ้ามันไหลออกไปทั้งยวงแบบนี้เวลาเราไปทำฟิล์มเอ็กซเรย์หรือ เอ็ม อาร์ ไอ ตามที่ไหนๆก็ตามนะครับ ฉายรังสีอะไรก็ตามนะครับคุณจะเห็นว่ากระดูกสันหลังนั้นชิดติดกันแล้วครับ หมอนรองกระดูกหายไปแล้ว หลายคนบอกหมอนรองกระดูกสลายแตกเสื่อมไม่ใช่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันหายไป ไปไหนไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท ไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทครับคือทับโดยตรงเลยคราวนี้อาการแบบที่ว่าระคายเคืองหรือว่าชาขานิดๆไม่ใช่แล้ว มันจะเกิดอาการเจ็บปวดที่ทรมานที่สุดเท่าที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนอย่างที่ผมเป็นเพราะมันทับทั้งยวง มันปวดมากครับขยับก็ปวดเดินก็ปวดอะไรก็ปวดปวดไม่หมดนะครับหายใจยังปวดเลยครับ ขณะเดียวกันมันก็ทับเส้นเลือดด้วยครับพอมันทับเส้นเลือดเกิดอะไรขึ้นนะเลือดไม่ไปเลี้ยงขาครับคราวนี้ทับมิดเลย เกิดอาการชาอย่างรุนแรงครับที่ขาชาอย่างรุนแรงคือชาทั้งวันทั้งคืนครับใส่รองเท้าไม่รู้สึกรองเท้าหลุดหายก็ยังไม่รู้สึก ชาแสบร้อนด้วยนะครับไม่ใช่ชาธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นมันจะรวมกันครับ ปวดด้วยชาแสบร้อนด้วยปวดด้วยชาแสบร้อนด้วยสุดท้ายจะเดินไปไกลไม่ได้เพราะขาเริ่มเริ่มจะเล็กลงเล็กลงและลีบลงไปข้างหนึ่ง เริ่มจะเดินไม่ได้แล้ว สุดท้ายนั่งก็ไม่ได้แล้วต้องนอน ติดเตียงเหมือนผม ชีวิตไร้ค่าทันทีเลยนะครับ มันเป็นภัยมืดนะครับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นรักษายังไงก็ยากที่จะหายครับ สุดท้ายต้องไปผ่าตัดหายหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ถ้าใครเปิดมาเจอคลิปผมตอนนี้ถือว่าคุณโชคดีมากๆโชคดียิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอีก เพราะคุณจะสามารถรักษาตัวเองได้โดยที่คุณไม่ต้อง ไปรักษาไกลๆ ไม่ต้องผ่าตัดด้วยหายแน่นอนนะครับอ่ะอันนี้คุณคุณเข้าใจแล้วนะว่าหมอนรองกระดูกนี่เองคือต้นเหตุมันไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทมันจึงทำให้เราเกิดอาการเช่นนี้คุณเข้าใจแล้ว คราวนี้คุณจะ เข้าใจโรคที่คุณเป็นอยู่มากขึ้นแล้ว คำถามต่อไปครับอันนี้สำคัญที่สุดละสำคัญมากละมันไหลไปได้ยังไงมันอยู่ๆมันจะไหลไปได้ยังไงใช่ครับอยู่ๆมันจะไหลไปได้ยังไงเป็นไปไม่ได้ มันจะไหลได้ก็เพราะว่าเราเป็นคนทำให้มันไหลครับ หนึ่ง ฟังให้ดีนะครับหนึ่งเรานั่งนานหรือยืนนานเกินไป เรานั่งนานหรือยืนนานเกินไปอาชีพหรือกิจวัตรประจำวันที่เราทำอยู่นั่นแหละส่งผลให้มันไหลครับเช่นเรานั่งทำงานเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์ทั้งวันเลย เรานั่งเย็บผ้าทั้งวันเลย เรานั่งทำงานออฟฟิศทั้งวันเลย วันหนึ่งประมาณสัก สามถึงห้าถึงหกชั่วโมงนะครับแล้วติดต่อเป็นระยะเวลาสักห้าถึงสิบปียังไงคุณก็เป็น นะถ้าคุณนั่งทำงานอะไรก็ตามที่มันนานมากๆนะครับแล้วคุณไม่ได้ลุกไปไหนเลยนะครับ สามชั่วโมงถึงห้าชั่วโมง บางทีมากกว่านั้นอีกและติดต่อกันเป็นระยะเวลาห้าถึงสิบปี ยังไงคุณก็เป็นครับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้น เพราะคุณไม่รู้นะครับ ต่อไปยืนนานครับนานแค่ไหนเหมือนกันครับยืนวันละสามชั่วโมงถึงห้าชั่วโมงบางทีมากกว่านั้นอีก ติดต่อกันระยะเวลาห้าถึงสิบปี เพราะคุณไม่รู้ไงคุณก็ยืนนานเกินไปเช่นอาชีพตัดผม ช่างเสริมสวย ทำงานในห้างสรรพสินค้ารปภ.อะไรก็ตามที่คุณนั่งเอ่อยืนนานนั่งนานนะครับ คุณมีโอกาสที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับนั่งขับรถ แท็กซี่นั่งขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างนั่งขับรถไฟ ที่มันนานหรือคุณจะ นั่งขับรถข้ามจังหวัดไปทำงานไกลๆมันจะส่งผลให้คุณเป็นคุณต้องไปดูเอานะครับเพราะฉะนั้นอย่านั่งนานอย่ายืนนานนะครับต่อไปครับ การกระแทก เอ้ยการยกของหนัก พูดผิดการยกของหนักครับ เมื่อใดที่คุณยกของหนักบ่อยๆครับ หรือของสิ่งนั้นจะหนักแค่ประมาณสักครึ่งโลก็ตามแล้วคุณก้มไปยกบ่อยๆก้มไปยกบ่อยๆปกติเขาต้องย่อลงไปยกแต่ส่วนมากมนุษย์เรามันขี้เกียจก็ก้มไปยกแบบนี้ ก้มไปยกแบบนี้ การก้มไปยกอย่างนี้บ่อยๆมันจะทำให้คุณเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเพราะคุณทำบ่อยๆ นะครับ ทำมาแล้วห้าปีสิบปีมันมีโอกาสที่จะเป็นสูงนะครับ ใครที่ก้มไปทำอะไรอย่างเงี้ยเช่นก้มไปเกี่ยวข้าว ก้มไปกรีดยาง ก้มไปปลูกเห็ดอะไรก็ตามอะที่คุณก้มๆอยู่อย่างนั้นนะครับ ผ่านไปห้าปีสิบปีมันจะส่งผลให้เห็นนะครับว่าคุณจะเริ่มปวดหลังร้าวลงขานะครับ อันนี้ต้องระวัง ต่อไปกระแทกครับ การกระแทก กระแทกปึกปึกปึกนี่ครับอะไรอะที่ทำให้กระแทกอะ การเล่นกีฬาผิดประเภทครับบาสเกตบอลวอลเลย์บอลตะกร้อกระแทกทุกวันสะสมห้าปีสิบปีมีโอกาสเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้น อุบัติเหตุตกจากที่สูงรถชนรถคว่ำมีสิทธิ์ที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับสุดท้ายครับไอจาม เอาคนงงเลยไอจามเป็นได้ไงเป็นได้ครับแล้วแต่โชคชะตาถ้าคุณไอแรงเกินไปหรือจามแรงเกินไปโดยที่คุณแบบว่า สลึมสลือไม่รู้ตัวตื่นเช้ามาใหม่ๆอย่างเงี้ยโอกาสเป็นสูงครับ เพราะฉะนั้นเวลาไอจามเอามือจับหน้าท้องแล้วเกร็งไว้แล้วค่อยไอค่อยจามอันนี้จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ โอเค โอเค สรุปท่านผู้ชมเข้าใจสิ่งที่ผมพูดหมดแล้วนะครับคือหมอนรองกระดูกคือต้นเหตุที่ทำให้มันเป็น เพราะมันไหลไปทับที่เส้นประสาท หมอนรองกระดูกไหลออกไปได้เพราะเราทำให้มันไหล พฤติกรรมของเราส่งผลให้มันไหลเราเข้าใจหมดแล้วคราวนี้เราก็ต้องระมัดระวังตัว แล้วก็รักษาตามที่ผมสอน นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องหาย ผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องดีขึ้นไม่ทรมาน ถ้าท่านผู้ชมทำตามที่ผมสอนนะครับ หากขาดกำลังใจขาดความเชื่อมั่นอ่านคอมเมนต์เยอะๆขอบคุณทุกคนนะครับที่มาลงคอมเมนต์ให้นะครับคนที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ทำให้ผู้ป่วยท่านใหม่เข้ามาเห็นแล้วมีพลังที่อยากจะหายนะครับ <coughs> ใครชอบรายการดีๆแบบนี้นะครับอยากให้ผมได้ <coughs> ไปต่อนะครับ สนับสนุนผมได้ครับตามหมายเลขที่บัญชีนี้ครับธนาคารกรุงเทพวิโรจน์แซ่ลิ้ม นะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายแล้วอยากจะ ตอบแทนก็ทางช่องทางนี้ก็ได้ครับ ห้าบาทสิบบาทแล้วแต่กรุณาครับ แล้วแต่เห็นว่าสมควรหรือไม่ครับ ใครเล่น YouTube มันเก่งก็กดรูปหัวใจครับมันจะมีรูปหัวใจอยู่นะครับกดรูปหัวใจครับปุ่มขอบคุณซื้อคอมเมนต์ให้ผมได้ครับสี่สิบบาทขึ้นไปเท่านี้ก็สนับสนุนรายการดีๆอย่างนี้ได้แล้วนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคนทุกคนนะครับที่บริจาคมาให้กำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปขอบคุณทุกท่านนะครับ ก่อนจากกันไปครับท่านผู้ชมช่วยแชร์หน่อยครับ แชร์วิดีโอนี้ครับส่งตรงไปยังผู้ป่วยท่านใหม่ ที่เขาไม่มีโอกาสได้เห็นไม่มีเงินรักษาไม่มีเวลาจะไปรักษาสุดแสนทรมานส่งไปครับกระจายไปให้เขาครับท่านได้บุญผมก็ได้บุญได้บุญด้วยกันหายไปด้วยกันกลับมาใช้ชีวิตใหม่ได้เหมือนกัน ขอให้โชคดีนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนจ่าพันธ์วิโรจน์ หายทุกท่าน สู้นะครับ สวัสดีครับผมครับ
Deep within, here we go.